เออ เด็กๆรู้ไหม ประธานาธิบดีจีนทูลเกล้าถวายเครื่องอิสริยาภรณ์รัฐมิตราภรณ์ในโอกาสเฉลิมฉลองครบเจ็ดสิบปีการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
หมายความว่าอะไรล่ะครับปู่
ก็แปลว่าประเทศไทยและจีนเป็นมิตรกันมายาวนานมากนะสิ เมื่อผู้นำทั้งสองประเทศมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นแบบนี้ประชาชนไทยและจีนก็เลยได้ประโยชน์จากความร่วมมือต่างๆมากมายเลยละ
จริงด้วย หนูเองก็มีเชื้อสายจีนจากอากงของหนู
คุณตาผมก็เป็นคนจีน
อืม สายสัมพันธ์ไทยจีนนั้นย้อนไปตั้งแต่สมัยเจ้านครอินทร์สมัยอยุธยาโน่นนะเพราะท่านเดินทางไปยังนานกิ่งเมืองหลวงของจีนในสมัยนั้นด้วยพระองค์เองไทยกับจีนจึงได้เริ่มทำการค้ากันสมัยนั้นสินค้าจีนเป็นที่นิยมในอยุธยามากโดยเฉพาะอาหารจีนเครื่องเรือนและเครื่องถ้วย
อาหารจีนผมชอบอาหารจีน
ฮะ อยากจะไปลองชิมอาหารจีนละสิ
ปิ๊งปองปิ๊งปอง <laughs>
โอ้ อ้าวเล่นอะไรกันเนี่ย
อู้ฮะ
ดีมากตะวัน เอ้าไปกันเลยแก่นแก้ว
ตลาดใหญ่ท้ายพระนครย่านในไก่ พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม รัชกาลสมเด็จพระนครินทราธิราช
เราโผล่มาที่ประเทศจีนหรือเปล่าตะวันภาษาจีนเต็มไปหมดเลย
อืม ไม่รู้สิแม่ อะดูนั่น มีคนกินข้าวอยู่ เราไปถามพวกเขากัน ฮะ
ไอ้ยาเสียงท้องร้องดังอย่างเงี้ยหิวใช่หรือเปล่าล่ะมามามาหาอะไรกินกันก่อนนะ อาหารจีนของข้าขายดีที่สุดในอยุธยาเลยเชียวนา
อืมอร่อยอร่อยจริงๆต้นตำรับจากจีนแท้ๆเลย
อื ม พวกพี่มาทำอะไรที่เมืองไทยเหรอคะ
กงของข้าน่ะตามเรือเจ้านครอินทร์กลับมาจากเมืองจีนตอนแรกก็ว่าจะกลับนะแต่ก็เพราะเจ้านครอินทร์ทำให้คนจีนอยู่อยุธยาได้อย่างสุขสบายข้าเลยตัดสินใจอยู่ที่นี่สนองพระเดชพระคุณพระเจ้าแผ่นดินไทยแทน
ถ้าไม่มีพวกพี่ชาวจีนเข้ามาไทยก็คงไม่ได้กินอาหารจีนอร่อยๆแบบนี้ในไทย
อืม เนี่ย <laughs> ที่นี่เราไทยจีนได้อยู่กันอย่างพี่น้องค้าขายด้วยกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาตลอดตั้งแต่รุ่นกงของข้าแล้วละ
อืม ฮะ พวกเราต้องไปกันแล้วล่ะค่ะ
อ่า
ขอบคุณสำหรับอาหารนะครับ
อ่าไอ้ยายังมีของอร่อยอีกเยอะเลยนะ
เฮ้ย เราเข้าแม่เดี๋ยวไม่ทัน
เออเออเออโอ๊ย ตะวันให้เราเข้ามาดีๆก็ได้ไม่เห็นต้องผลักกันเลย
อ้าว อ้าวเอา เมฆไปนอนทำอะไรที่พื้นน่ะ รีบลุกขึ้นมาเร็วๆจะได้ไปกินข้าวเย็นกัน เออ
เออเมฆกินต่อไม่ไหวแล้วครับ
อืมเอ๊ะอะไรของเขาเนี่ยเออ เออ
เจ้านครอินทร์เดินทางไปประเทศจีนตั้งแต่สมัยอยุธยาทำให้ชาวจีนเข้ามาอยู่ในไทยค้าขายได้อย่างมีความสุขเพราะพระมหากษัตริย์ไทยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับจีนมายาวนานจนถึงปัจจุบันชาวไทยและชาวจีนจึงเป็นมิตรที่ดีต่อกันจนถึงวันนี้ กองทัพเมฆไฟพร้อมโจมตีบุ้มบุ้มเอ๊ะทำอะไรนะตะวัน
ถามได้ก็จะไปดูที่กรุงศรีอยุธยานะสินายนะแอบไปคนเดียวใช่ไหม เบาๆสิเมฆ นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยแย่แล้วรีบหนีกันเถอะ
หรือจะเป็นไส้ศึก รีบไปตามจับ
รีบไปกันเถอะ